การทดสอบขีปนาวุธระลอกล่าสุดของเกาหลีเหนือก็ยืนยันโดยทางฝ่ายญี่ปุ่นนะคะที่ติดตามการทดสอบในครั้งนี้ค่ะ ฮิโรคาสุ มัตสึโนะหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นแถลงยืนยันว่าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธ
9 時59 分ごろ、
ตกในทะเลทางตะวันตกของญี่ปุ่นในช่วงเช้าวันนี้
平壌近郊から一発のICBM 級弾道ミサイルを。
คาดว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปหรือ ICBM ฮวาซอง 18 ที่ใช้เชื้อเพลิงแข็ง มาสึโนะประณามเกาหลีเหนือถึงการยิงขีปนาวุธหลายครั้งว่าเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและความปลอดภัยของญี่ปุ่นรวมถึงสังคมโลกที่ละเมิดมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและเป็นปัญหาร้ายแรงต่อความปลอดภัยของคนญี่ปุ่น รายงานระบุว่าขีปนาวุธถูกยิงจากกรุงเปียงยางใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงก่อนที่จะตกทางตะวันตกห่างจากชายฝั่งของเกาะโอกุชิริจังหวัดฮอกไกโดประมาณ 250 กิโลเมตรเมื่อเวลา 11:15 น.ตามเวลาท้องถิ่น ขีปนาวุธ บินได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตรและทะยานขึ้นสูงสุดประมาณ 6,000 กิโลเมตร